มิ่งแก้วขวัญเมือง ตอนที่หนึ่งแรกพบ สีทองแห่งอรุณรุ่งฉายส่องสาดแสงเข้าแยงตา ข้าขมวดคิ้วพยายามเปิดเปลือกตาอันหนักอึ้งอยู่สักครู่ เมื่อลืมได้สำเร็จจึงได้รู้ว่าตนนอนอยู่ในกระโจมเนื้อละเอียดสีครามเข้ม บรรยากาศโดยรอบมีกลิ่นฉุนชวนวิงเวียน ครั้นจะขยับกายหมายพลิกตัวหนีแสงตะวันที่ลอดเข้ามาในกระโจมจากช่องประตูกลับพบว่าร่างกายหนักอึ้ง ไม่อาจขยับเขยื้อนดังใจหมายซ้ำแขนขายังมีท่อมีสายระยงระยางติดห้อยร้อยเอาไว้ เมื่อเห็นสภาพตัวเองข้ารู้สึกงุนงงยิ่งนัก นึกเท้าไปในความทรงจำครั้งสุดท้ายนั้น ข้ากำลังสำรวจในป่าซำผีหลวงม้าคู่ใจที่ขี่มาตื่นตระหนกพยศมิฟังความ ปลอบอย่างไรก็เตลิดแตกตื่นจนกระแทกเข้ากับเครือไม้ จู่ๆศัพท์อาคมที่เคยมีก็หดหายร่างกายอ่อนแรงร่วงลงกระแทกไม้แหลมบนพื้น นึกว่าจะถึงคราวเสียแล้ว น่าแปลกที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ กวาดตามองดูข้าวของโดยรอบไม่คุ้นตา ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่ามันช่างน่าพิศวง ข้าวของในกระโจมนี้แปลกตาเหลือเกิน ดูมีราคาค่างวดลักษณะย่อมมิใช่ของชาวแคว้นละแวกนี้ หากมิใช่ของพ่อค้าต่างด้าวก็ต้องเป็นคหบดีต่างแดนผู้มีถิ่นฐานอันไกลโพ้น เสียงสวบสาบเคลื่อนเข้ามาใกล้แสงแดดจากประตูถูกบดบังด้วยเงาร่างของชายหนุ่มชุดขาว เมื่อมองให้ชัดจึงเห็นว่าคนผู้นี้มีผมสั้นกุด ใบหน้าสะอาดสะอ้านไร้หนวดเคราดูผาดเดียวก็รู้ว่ามิใช่ผู้ใช้แรงงานเป็นอาจิน ด้วยผิวพรรณวรรณะละเอียดละออเยี่ยงนี้ มีเพียงชนในหมู่พราหมณ์มหาศาลหรือราชนิกูลเท่านั้น แต่ที่เด่นสะดุดตานั้นคือแขนข้างขวานั้นถูกพันด้วยผ้าขาวมัดห่อกับซองสีฟ้าคล้องมัดไว้กับคอ ชรอยแขนข้างนั้นคงพิการกระมัง คุณฟื้นแล้วดีจังขอหมอตรวจอาการหน่อยนะครับ บุรุษแปลกหน้าเข้ามาทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอบอุ่น ตรวจอาการ ยังไม่ทันที่ข้าจะตอบรับคนชุดขาวที่อ้างตนเป็นหมอก็จู่โจมเข้ามา เอาก้อนเหล็กเย็นๆจิ้มล้วงเข้าที่หน้าอกเอามือลูบล้วงขึ้นบนศีรษะอย่างไม่คิดเกรงอกเกรงใจ เท่านั้นยังไม่พอพลิกหนังตาข้าเลิกขึ้นเอาไฟส่องตาเอียงซ้ายเอียงขวา ข้าหมายจะพลิกกายหนีสัมผัสกลับเจ็บแปลบที่ชายโครงจนแทบน้ำตาเล็ด เมื่อรู้ว่าไม่อาจหนีเงื้อมมือคนผู้นี้ไปได้จึงได้แต่จำใจปล่อยให้คนผู้นี้ล่วงเกินเนื้อตัวด้วยความอดสู สภาพโดยทั่วไปเท่าที่ดูก็ไม่มีปัญหาครับ ร่างกายของคุณฟื้นตัวเร็วมากจนผมตกใจ นอกจากไข้ต่ำๆแล้วอย่างอื่นถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียว เมื่อฟังคำบอกอาการข้าก็เข้าใจละ คนผู้นี้คงเป็นหมอจริงแต่หมอสำนักใดกันถึงได้มีวิชาดูอาการที่พิลึกพิลั่นนัก ตรวจไข้ทีละลาบละล้วงลูบคลำดุจดังคัดพันม้า เห็นทีคนผู้นี้จะมิใช่หมอคนดอก ท่านเป็นใครหรือ หมอชื่อธาดาเราพบคุณบาดเจ็บในป่าจึงได้พาตัวมารักษาคนที่ผ่าตัดคุณเป็นคุณหมออีกคนหนึ่งชื่อรติ แล้วก็อย่างที่เห็นเราพบคุณในป่าไม่พบญาติคนไข้ที่จะเซ็นยินยอมผ่าตัด เราต้องจำเป็นต้องผ่าตัดฉุกเฉิน อันใดคือผ่าตัดฉุกเฉิน หมอผู้นี้ผ่าอันใดตัดสิ่งใดของข้าออกไป ข้าลนลานสำรวจทั่วกายเมื่อไม่พบว่ามีสิ่งใดหายไปก็ค่อยถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีที่ไม้เหลาที่คุณตกลงมากระแทกนั้นมีผิวเรียบและมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนน้อย แผลที่ท้องและลำไส้ส่วนที่ฉีกขาดค่อนข้างเรียบและสะอาดทำให้เราสามารถทำความสะอาดและเย็บได้เร็วและปิดแผลได้ทันก่อนที่เลือดคุณจะหมดตัว และโชคดีอีกครั้งที่ผมมีเลือดกรุ๊ปโอ หมอประหลาดยังคงกล่าวอธิบายเรื่องราวให้ฟังข้าฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าแน่ใจ ข้าผ่านพ้นห้วงมฤตยูมาได้เพราะหมอประหลาดผู้นี้และหมออีกผู้หนึ่งซึ่งมีนามว่ารติ แต่หมอตัวจริงชรอยคงเป็นหมอรติผู้นั้นกระมัง หาใช่หมอม้าผู้นี้เป็นแม่นมั่น ขอบใจท่านหมอทั้งสองมากเราซึ้งในน้ำใจท่านเหลือเกินหากท่านปรารถนาสิ่งใดโปรดบอกมาเถิด จักตอบแทนให้ถึงที่สุดทีเดียว ข้ากล่าวเสียงเครือด้วยความซาบซึ้ง ยกมือสองข้างอันไร้เรี่ยวแรงประนมขึ้นไหว้ท่วมหัว แม้นหมอจะเป็นเพียงหมอม้าจะผ่าจะตัดหรือจะหั่นสิ่งใดของข้าทิ้งไปบ้าง แต่แลกกับชีวิตที่ยังอยู่คงไม่กระไรดอก ตอบแทนอะไรเล่าเราทำตามหน้าที่ อ้อเท่าที่ดูร่างกายของคุณฟื้นตัวได้เร็วมาก น่าจะกินอะไรได้แล้วละมื้อแรกนี้คงเป็นได้แค่ข้าวต้ม ไว้แข็งแรงดีค่อยเพิ่มอย่างอื่นทีหลังก็แล้วกันนะครับ รติครับทางนี้หน่อย เสียงตอนท้ายร้องเรียกใครสักคนด้านนอก ค่ะพี่หมอ เสียงแจ่มใสกังวานเหมือนระฆังเงินขานรับจากด้านนอก เมื่อได้ยินเสียงขานรับของท่านหมอนามว่ารติข้าถึงกับสะดุ้ง รีบจับจ้องไปที่ทางเข้ากระโจมเพื่อยืนยันสิ่งที่ตัวเองคาดเดา เมื่อผ้าม่านประตูถูกคลี่ข้าเห็นดวงหน้าหวานซึ่งได้ส่วน ประดับด้วยดวงตาดำขลับสดใสประดุจอัญมณีแวววาว แต่กลับดูลึกลับราวดวงดาวในราตรีอับแสงจันทร์ ว่าเสียงนางไพเราะราวเสียงทิพย์จากสวรรค์แล้ว ดวงหน้าของนางกลับงดงามยิ่งกว่าเทพธิดาเสียอีก ข้าตะลึงตะลานมองนางด้วยไม่เคยพบเคยเจอผู้ใดที่งดงามเช่นนี้มาก่อน มิคาดคิดว่าหมอมากฝีมือนามรตินั้นจักเป็นเพียงดรุณีอ่อนเยาว์นางหนึ่ง